สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตการใช้ IR นะครับ หรือ Infrared Thermometer เนื่องจากว่าคนเอาไปใช้ไม่เป็น ก็ไม่แปลกฮะ ไม่ว่าจะInfrared Thermometer ครับทุก type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น type สำหรับวัดคนไข้โดยเฉพาะหรือใช้งานทั่วไปผลออกมาเท่ากัน แต่ว่าสำเร็จสำหรับของ วัดไข้ของคน มันก็มีแค่ ตัวอย่าง ค่าของอุณหภูมิที่สูญเสียครับที่สามารถบวกลงไปในนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำ manual กัน ซึ่งอินฟราเรดทุกอันขึ้นอุณหภูมิเหมือนกันนะครับ เริ่มจากว่า เนื่องจากว่าอุณหภูมิร่างกายคนเรา กับอุณหภูมิภายในกับอุณหภูมิผิวหนังมันคนละอุณหภูมิกันนะครับ หมายความว่าสมมุติว่าถ้าคุณไปในที่หิมะหนาวๆเลยนะ หนาวๆสัก0 องศา อุณหภูมิที่ผิวหนังคุณก็จะประมาณ5 องศา พอมายิงปั๊บ5 องศามันก็ไม่ใช่แล้วอันนี้ผมพูดให้ชัดเจนนะ เพราะอุณหภูมิภายในร่างกายคุณก็คือ 37.5 ยังไงก็ 37.5 ก็คือ ภายในหมอถึงว่าเวลาอุณหภูมิเขาจะวัดเข้าไปในหูเลย เขาจะไม่ใช้ตัวนี้หรอก เขาจะวัดเข้าไปในหูไม่ก็อมใต้ลิ้น หรือเอาให้ลึกที่สุดหรือเสียบตูด เอาให้ลึกไกลๆที่สุด เพราะว่าผิวหนังมันมีการสูญเสียอุณหภูมินะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของ ครับ ของการวัดนะครับ ขั้นแรกการตั้งค่าความสูญเสียอุณหภูมิ ก็คือคุณต้องมีเทอร์โมมิเตอร์1ตัว ทุกครั้ง เพราะว่าถ้าวันที่อากาศ เพราะว่าอากาศของแต่ละวันถ้ามันมีแปรปรวนไม่บางวันก็หนาวจัดบางวันก็ร้อนจัด ค่าอุณหภูมิที่ผิวหนังมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิภายนอกนะครับ ก่อนอื่นนะอมเทอร์โมมิเตอร์ก่อน อันนี้เฉพาะสำหรับเจ้าหน้าที่วัดเท่านั้นครับ การเซตค่า อุณหภูมิที่เทอร์โมมิเตอร์ผมตอนนี้นะครับ ก็คือ 36.3 อันนี้คืออุณหภูมิภายในร่างกาย ต่อไปวัดอุณหภูมิที่ผิวหนังนะครับ เพื่อจะหาค่าการสูญเสียอุณหภูมิตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ36.3 นี่คืออุณหภูมิผมนะครับ อุณหภูมิที่วัดจากปรอท ต่อไปอุณหภูมิที่ผิวหนังนะครับ เพื่อหักลบค่าการสูญเสียอุณหภูมิ ให้ยิงที่หน้าผากนะครับ อย่าไปยิงที่แก้ม เพราะว่าแก้มมันมีชั้นไขมัน ยิ่งอ้วนมากยิ่งไขมันหนามาก ก็ ทำให้แบบบางทีนั่งตากแอร์มันนะแอร์มันเย็นแล้วเหนียงคุณก็จะเย็น ยิงมาปั๊บเป็น27 องศาไม่ใช่นะครับ ควรวัดที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากันก็คือหนังหน้าผาก ไม่ว่าจะอ้วนจะผอมหนังก็จะหนาเท่ากัน หรือว่าหนังใบหู หลังใบหูนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย แต่ว่าหลังใบหู มันพื้นที่นิดเดียวโอกาสยิงพลาดมันมี แต่ถ้าไปยิงตรงส่วนหน้าอื่นน่ะมันมีชั้นไขมันไง พอชั้นไขมันมาปั๊บไม่ได้ค่าแท้จริงละก็ให้ยิงส่วนที่บางที่สุด ติดกะโหลกคือหนังหน้าผาก ห่างประมาณสัก10 เซนนะครับ นี่ ไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวนะ โอเค อ๋อแป๊บนึงฮะ หรือเปิดเครื่อง โอเค10 เซนนะครับ อุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิที่หนังผมนะครับภายนอกก็คือ 30.5 ก็ เอา 36.3 ลบด้วย 30.5 ค่าที่ได้คือ 5.8 นี่ครับก็คือค่าการวัดของวันนี้นะครับณอุณหภูมิวันนี้คือ 5.8 แล้ว 5.8 อ่ะไปลบอุณหภูมิไข้ครับก็คือ 38 องศาเซลเซียส 32ก็คือเอา 5.8 ตัวนี้นะครับ ไปลบกับ 38 ก็จะได้ 32.2 ก็คือหมายความว่าถ้าคุณไปยิงหน้าผากใครแล้ว คุณไปยิงหน้าผากใครแล้วอุณหภูมิที่ตัวเครื่องอ่ะ 32.2 ขึ้นไปก็หมายถึงเป็นไข้แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 32.2 นี่คือปกติ อันนี้ 30.5 ครับต่ำกว่า 32.2 คือปกติ หลังจากนั้นก็ คุณก็ไปยิงพนักงานได้กี่ร้อยกี่พันคนก็ช่างครับถ้ามันเกินถ้ามันถึงค่าที่คุณตั้งไว้ก็คือ ใช้ได้ครับ แค่นี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ